อีกหนึ่งโครงการของที่ของผมนะครับคือโครงการ Balcony Property นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าที่ข้างในเนี่ยมีอยู่อีกเจ็ดแปลงเดี๋ยวตามผมมานะครับ ผมพาทุกท่านมาดูที่ที่ที่สามนะครับมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวาเท่ากันนะครับหน้ากว้างสิบเก้าเมตรส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับมีลำรางอยู่ท้ายที่เหมือนกันนะครับที่ตรงนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทสำหรับเงินสดนะครับผมผมถือว่าเป็นที่ที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำไฟพร้อมที่สำคัญนะครับถนนคอนกรีตที่เป็นทางเข้ากว้างสิบเมตร ถือว่าพร้อมที่จะอยู่มากๆเลยครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดวิ่งอยู่ที่ข้างล่างของคลิปให้กับทุกๆท่านครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในโครงการนะครับผมเวลาเดินเข้ามาลึกๆนะครับเราก็จะเจอว่าที่บางส่วนนะครับก็ยังเป็นที่ที่ส่วนตรงนี้ยังเป็นที่ที่มีเจ้าของอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงที่สี่กันข้างในนะครับ ผมพาทุกคนเข้าไปดูแปลงที่สี่นะครับหนึ่งร้อยตารางวาเช่นกันนะครับหน้ากว้างสิบเก้าเมตรนะครับส่วนความลึกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับส่วนที่แปลงที่สี่ตรงนี้นะครับราคาจะ ลงมานิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนสำหรับเงินสดนะครับผม แปลงที่เจ็ดนะครับ เป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดสองร้อยตารางวานะครับหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบแปดเมตรส่วนความลึกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับเหมาะมากๆนะครับลมเข้าตลอดเวลานะครับ ส่วนท้ายของแปลงเราจะมีบ่อน้ำที่เราขุดไว้ให้นะครับผมบ่อน้ำตรงนี้หน้ากว้างทั้งหมดสองเมตรนะครับผมส่วนความยาวของบ่อน้ำก็คือเท่ากับหน้ากว้างของที่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สำคัญน้ำใสมากๆเลยนะครับ ที่ของเราทุกๆที่ทั้งหมดทั้งเจ็ดที่ที่ผมพาไปดูมีการ เตรียมพื้นดินนะครับเตรียมมีการจัดการที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ครับเป็นบ่อที่ว่าสองเมตรนะครับผมซึ่งมีความใสมากๆมีความเป็นธรรมชาติมากๆที่สำคัญนะครับผมว่าเลี้ยงปลา ได้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับติดต่อมานะครับราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ สำหรับคนที่สนใจพลาดไม่ได้เลยครับที่สุดท้ายตรงนี้เป็นที่ที่สวยมากๆผมไม่ได้มองแค่ว่าที่ที่สวยอย่างเดียวนะครับบรรยากาศก็ให้ความรู้สึกธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับยังไงก็ตามผมจะ ลงรายละเอียดของการติดต่อนะครับของเซลล์เนี่ยอยู่ใต้คลิปยังไงติดตามผมที่ช่อง Landmark นะครับเจอกันครับ